สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มันอยู่ที่บ้านหนองโดนครับตำบลนาโพอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับมื้อนี้มันพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัวแม่เราสิฝากขายก็คือเปิดขายแล้วเป็น FC หมูหันครับหมูหันเคยมาเฮ็ดคลิปหมูหันเคยมาเฮ็ดงานอยู่บ้านนี้ครับเคยเฮ็ดโครงการซีปอร์ตครับแล้วก็ผมบอกที่ทำพันว่าถ้าผู้ใดนะครับต้องการสิขายงัวในเขตกุดลังเนี่ยผมเฮ็ดคลิปให้ครับที่นี่เราเลยว่าอยากจะลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็มีเปิดราคาอยู่นี่ครับพี่น้องครับแล้วก็อยู่นี่เป็นงัวของลูกเขยนะครับให้มาเลี้ยงให้แล้วให้แม่เราขายให้พี่น้องครับ มาเบิ่งกันว่างัวแต่ละตัวจะบาทครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับอันนี้คือแม่นิ่มครับ เราเลี้ยงงัวอยู่นี่ครับมีทั้งงัวชาโลเล่ครับชาโลเล่แม่ผมถามก่อนชาโลเล่ตัวนี้มันท้องไหมครับตัวนี้
ท้องแล้วค่ะท้อง6 เดือนแล้ว
ผสมเป็นชาโลเล่
ผสมแพนด้าค่ะ
แพนด้า
ค่ะ
นะครับ เอานะครับ แต่ว่าเราเลี้ยงเองแล้วหัวผสมตัวไหนแพนด้าคือพอพันธุ์ชาโลเล่เนาะครับแม่
แมนค่ะ
ที่นี่ตัวนี้ลูกตัวไหนแม่ตัวนี้
ตัวดีลูก SK520ค่ะ
ลูก SK520 นะครับ ผมถามหางัวเลย เอาก้อนสีถามเลยงัวแม่แนะนำตัวนะครับแม่
อ๋อแม่ชื่อนิ่มค่ะ
แม่นิ่มเนาะอยู่บ้านไหนแม่
ค่ะ อยู่บ้านหนองคุณทองค่ะหมู่ที่20บ้านหนองโดนเราเพิ่นแยกออกหมู่ที่20ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ วันนี้นะครับเขามีงัวทั้งหมดเจ้าตัวแม่ตอนนี้
ตอนนี้เหลืออยู่6 7ตัวนี่แหละค่ะที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะเพราะว่าแม่ปล่อยออกไปแล้ว3ตัว
6-7 ตัว 3ตัวนะครับวันนี้ได้ให้หมูหันมาให้คลิปให้เบิ่งได้ไหมเนาะว่าสิได้ขายบ่
ค่ะ แมนค่ะ แมนค่ะหาพี่น้องอยากได้เนาะค่ะ
นะครับเอา ข้างทางใดนะครับมีงัวเล่ามีหลายตัวครับมีในตัวสีแดงๆแสบตาครับอยู่นี่นะครับเอาเดี๋ยวขออยากให้แม่จุ้งให้ผมเบิ่งได้ครับตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวที่สีขายเนาะ
เอา ค่ะ
ตัวนี้ซื้อยังแม่ซื้อที่เอา
ตัวนี้ซื้อนางไพลินค่ะ
นางไพลิน
ค่ะ
ป้าดมาสั่งซื้อมวนไทยแม่
มีแตำมวลมวลเลยค่ะนางไพลินนางทับทิม
ไพลินนี่จักเดือนแล้วแม่จักปีแล้ว
ปี2 เดือนค่ะ
1 ปี 2 เดือนเนาะ
ก็เท่ากับ14 เดือนเนาะค่ะ
ลูกตัวใดครับแม่ว่าตัวนี้
SK520 ค่ะ
ลูก SK520 ซื้อหนองไพลินครับ จุดเด่นก็คือคลิปหัวดำออกโบดครับแล้วก็เม็ดสีพี่น้องครับเม็ดสีแดงดีครับลำโตกับยาวนะครับ
หางไงนะคะต้นหางเป็นไง
โคนหางกับใหญ่แม่ระหว่างครับกกหางกับใหญ่ครับแล้วเครื่องโบดชัดเจนครับ ตัวนี้นะครับก็คือ มันจะเด่นเรื่องเม็ดสีนะแม่เนาะ
ค่ะแมน
แล้วก็โค้งสร้างก็ใหญ่ผมว่าอยากเตือนเลยว่า
ค่ะ
SK520 นี่โค้งสร้างใหญ่ปานนี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าแม่มันอาจจะเป็นงัวฮินดูวาซิน
แมนค่ะ
แม่นบ่แม่
แมนค่ะ
แล้วก็มันพาเป็นบามันมันเลยเฮ็ดให้โค้งสร้างมันใหญ่นะครับ
แมนค่ะพามาก ค่ะ
แต่บาทแม่งัวตัวนี้
เมื่อตัวนี้เขาประคนเปิด85ต่อรองได้ค่ะ
85,000ต่อรองได้ไหมเนาะ
ค่ะ
เอานะครับ85,000 บาทต่อรองได้นะครับปะตัวต่อไปได้แม่นะครับเดี๋ยวผมมันจังบ่เสียเวลานะครับแต่ว่าผมว่าพี่น้องได้เบิ่งชัดเจนแล้วล่ะหมูหันจะว่าถ่ายคลิปโดนเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งเอาครับหลังมาต่อเอานะครับ
ค่ะ นั่นนี่เปิด49ค่ะ
อันนี้ซื้อยังครับแม่
อันนี้ซื้อกำไรค่ะ แม่กำไร
แม่กำไร49,000ทองว่างว่าแม่ตัวนี้
ค่ะ ห้องแม่สาวค่ะ
แม่สาว
ค่ะ
จักเดือนละแม่งัวตัวนี้จักปีละ
งวดตัวนี้10คนว่า14 เดือน
14 เดือนนะครับ
ค่ะ
มันเป็นงัวไทยเนาะผมเบิ่งลักษณะแล้วเป็นงัวไทย
ค่ะ ใช่ ค่ะต่อรองได้ค่ะต่อรองได้
นะครับ ต่อรองได้นะครับเนาะ
ค่ะทุกโตต่อรองได้ค่ะยกชุดเพิ่นกับพิเศษคือกัน
เอาพอไงนี่คือราคาห้อง
ค่ะราคาห้องผ่าน
ห้องพาน
ค่ะ
เอาแมวนี่มองสิเอากับมี
ค่ะหมองที่เอากับมี่
ตัวนี้แม่ห้องไว้ 49,000เอาห้อง
โทร ค่ะ ค่ะสิให้เบอร์โทรลูกสาวคุยกับเจ้าของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อันนี้คือลูกสาวเปิดไว้เนาะ
ค่ะลูกสาวเพิ่นเปิดมาให้ค่ะ
พอเห็นตัวจริงว่าไปแม่
ค่ะเพิ่นว่าท่านเพิ่นเห็นแล้วล่ะค่ะอันแต่ว่าตัวนี้เพิ่นได้เห็นเนี่ยค่ะ
เอา เอาโอเคตัวนี้ห้องไว้49พี่น้องครับเอานี่ห้องไว้49,000 บาทเนาะ
ค่ะ
เอาธรรมดาเขาก็อยากคนซื้ออยากซื้อถือคนขายขายแพงเขาก็เบิ่งเอาว่าตัวเดียวเขาไม่ได้ซื้อได้ครับตัวนี้มันห้องไว้85ครับพี่น้องครับแต่ว่าจุดเด่นคือว่าเม็ดสีกับลำโตหลังตรงครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่น้องเบิ่งไหมนะครับลำโตตรงเนาะแล้วก็ลำโตยาวครับแล้วก็เม็ดสีโค้งสางใหญ่ครับตัวนี้นะครับแล้วก็เครื่องโบดครับ อ่ะตัวต่อไปครับแม่นะครับ
เอาตัวผู้นี่ค่ะ
เอาโอเคนะครับให้มันลุกขึ้นได้แม่นะครับ
ตัวผู้ได้เพศลูกคือลูก เป็นส่วน
เอาแม่มีโตสีขายป่ะแม่
โต พ่อถามเพิ่นเอาเด้อค่ะเด้ออยากได้ตัวใด
เอาแม่ผมถามว่าตัวนี้มันซื้อยังแม่ว่าตัวนี้
ว่าตัวนี้คือนิ่นค่ะ
ซื้อมิน
นิ่นค่ะ
น้องมิน
น้องนิน
อ๋อน้องมินนี่คือ
นิ่นนิ่นค่ะนิ่นคือ
นิน
นิ่นค่ะพลอยไพลินนิ่นอย่างสินะ
อ๋อ อันนั้นคือพลอยไพลิน
ค่ะ
อันนี้คือน้องนิน
ค่ะนั่งนั่นทับทิมนั่งไง
อ๋อนินนี่ท่านในหูราคาว่าคนบ่ฮู้ว่าสิขายจักบาทโทรถามเอาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือถามเอา
อัน น้องนินก็ขาย
ค่ะถ้าได้ราคาเพิ่นก็สิขาย
นี่ได้ครับเนี่ยตอนนี้ได้ครับ
อันตัวนี้ได้ราคาเพิ่นก็ขายคือกันค่ะอันนี้เพิ่นซื้อทับทิมค่ะ
อันนี้ทับทิม
ค่ะแต่ว่าคุยกับเพิ่นเบิ่งค่ะแม่ก็บ่รู้นำเพิ่น
ผสมไปนี่ครับตัวนี้ เอาตัวนี้
แต่ว่าสิเปิดแค่ว่าหมู่นี้แค่เพิ่นให้ราคามาแตะหมู่ที่โตที่เพิ่นสิต่อรองเลยค่ะ
ขาย เอาโอเคแต่ว่านั่นตัวนี้ซื้อยังไงแม่ตัวนี้คือ
ซื้อนี่ซื้อทับทิมค่ะ
ทับทิมผสมไหมแม่
บ่ทันผสมค่ะแต่ว่าเคยผสมที่ว่าแล้วมันบ่ติด
อ๋อโอเค
ค่ะนี่
อันนี้คือชาวบ้านว่าตรงๆนะแม่เนาะ
ค่ะมันบ่ติด
มันบ่ติดเท่าเลี้ยงไว้ก่อน
ค่ะเลี้ยงไว้ก่อน
โอเคครับอันนี้คือ
ค่ะบ่ทันได้กล้าปล่อยเพิ่นดอกแต่ว่า
เขาบ่แม่นนายฮ้อย
ค่ะให้มันติดก่อนให้มันติดก่อนแม่เพิ่นค่อยอันนั้นเฮาบ่ตัวกันเนาะค่ะเนาะ
ครับนี่แหละผมมักคือผมอยากขายง่วยไทบ้านก็คือว่ามันเขามีความใสซื่อบริสุทธิ์ครับแม่
ค่ะ ค่ะ
คือเขาบ่ได้ตัวขายของเนาะ
ค่ะแม่นค่ะอันนี้คือตั้งทับแล้วมันบ่ติดแม่ก็เลยบ่ทันกล้าปล่อย
โอเคนะครับอันนี้คือ
ค่ะ
มีปัญหาคือว่ามันท่านได้เซิงให้ติดซื่อๆ
ค่ะ
ถ้าติดทองแล้วท่านสิขาย
แม่น ค่ะแม่นค่ะมันท้องตรวจท้องเพิ่นแล้วคันไม่ท้องก็สิตรวจให้
นะครับ โอเคแม่ตัวนี้ลูกตัวใดแม่ว่าตัวนี้
อันนี้ตัวนี้เพิ่นว่าลูกซีไว้ค่ะ
ลูกCY
ค่ะ
จักปีแล้วครับตัวนี้
อันตัวนี้ ปี8 เดือน
1 ปี 8 เดือนลูกCY 0 กับ 6แล้วแม่เนาะ
ค่ะ
เอานะครับเพื่อที่เป็นคอคุ้มฝูงครับแต่ว่าเบิ่งแล้วมันบ่อ้วนเพราะว่าบ่ได้กินหัวอาหารครับเบิ่งแล้ว
แม่นค่ะบ่ได้เรื่องหัวอาหารเคยเอาอันนั้นมาให้กินถุงหนึงอยู่เดี๋ยวนี้กำลังอันนั้น
ให้กินได้ยังครับตัวนี้
อันที่หมูหันบอกลูกนั่นล่ะ
CK ป่ะครับ
แม่นค่ะ
เอามันกินเบิ่งแล้วนี่คืองัวเขากินหญ้าเนาะ
กำลังกินค่ะกินหญ้าค่ะ
กินหญ้าครับ
แต่ค่ะต้นนี้ค่ะต้นนี้ก็ปล่อยปลูก
ตัวนี้บาทกับแม่50,000บอกเฮ้ยอะไรก่อน
หาเพิ่นมาหา12ต่อรองได้คือราคาห้องพันนะคะ
ราคาห้องพาน52,000ต่อรองได้เนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องเบิ่งเก่าครับว่าตัวนี้ห้องไป 52,000นะครับ
นั่นแหละครับ
แต่ว่าหันหา ผมเบิ่งแล้วนะมาต่อเอานะครับ เพราะว่า ผมกะว่ามันท่านนี่สมบูรณ์ปานใดนะครับต้องคิดผมเนาะแต่ว่ามันอ้วนก็นี่ก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งครับเป็นแบบหนึ่งนะครับตอนนี้มันท่านได้อ้วนนะครับมันจอยอยู่คือเฮากินหญ้าเป็นหลักนั่นไหมเนาะบ่ให้กินหัวอาหาร
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะหัวอาหารบ่ได้บ่ค่อยเน้นหัวอาหารเพิ่น
เพราะว่าหัวอาหารกินมันที่บ่จังซี่ครับนี่มันดากแหลมไหมแม่อันนี้
ค่ะแม่น
คือมันดากแหลมมันบ่ดากมันบ่ได้เต็มครับหันมันเต็มมันจะเป็นจังซี่ครับ
ค่ะ
แล้วตัวนี้แม่จะว่าตัวนี้จะว่าทำไมตัวนี้
เพิ่นว่า33นี่แหละค่ะตัว
33ตัวนี้ห้องไว้33,000เนาะ
ค่ะ
อันนี้คือราคาห้องก็ซื้ออยากได้มาต่อเอานะครับ
แม่น
ตัวนี้คือราคาห้อง
ลูกเกมบอลค่ะตัวนี้
ในลูกเจมบอลนะครับเนาะ
ค่ะมีใบ
33,000 บาทครับมีไปให้พร้อม จังซี่พี่น้องครับวันนี้เฮาเบิ่งงัวตัวผู้นี่เฮาอ่านใส่ราคาเนื้อเนาะแล้วก็มาเบิ่งว่ามันสิต่อจากทางใดแต่ว่ามันหังบ่ได้อ้วนมันแต่ว่ามันหังใหญ่แล้วถ้าในอ้วน
ค่ะ
เอาไปขุนต่อเอาครับมาเบิ่งว่าราคาสมทางใดจังซี่นะครับ ที่นี่นะครับผมก็บอกว่า หันห้าผมเบิ่งนะครับ ตัวที่มันงามนะครับจะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้คือซื้อกับน้องไพลิน
ค่ะ
น้องไพลินนี่คือเป็นลูก SK520 มันสีเหลืองกระดูกโครงสร้างไง นะครับแล้วก็ลำตัวดีเม็ดสีดีครับ ที่นี่ แม่ครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตขอเบอร์โทรติดต่อนะภาษาผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มแม่มาเบิ่งตัวจริงนะครับ
อ๋อ
แม่จำได้บ่
จำได้อยู่ค่ะเดี๋ยวเบิ่งให้เพิ่นก่อน
เอาไปเบิ่งในโฮมกันเลยครับเข้าหอนเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้ผมก็มาซอยนะครับซอยให้เพิ่นได้ขายของเบิ่งนะครับ
ค่ะขอบคุณ
เช่าเลตัวนี้ก็ใหญ่งามอ้วนอ้วนงามครับลำตัวยาวดีครับผู้ใดอยากเลี้ยง เช่าเลก็เบิ่งเอาครับตัวนี้นะครับ แต่บ่รู้ว่าขายบ่ขายนะครับ
092
เอา092
589
589
5373
5373น้องหยังครับนี่ครับ
ค่ะ คุณสมค่ะ
คุณสมเนาะบ่เป็นน้องเนาะอาจจะเป็นรุ่นพี่ผมอยู่เนาะคุณสม
กะเพิ่นกะอายุเพิ่นเป็นครูแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
คนเป็นครูนะครับเนาะ คนเป็นครูคุณสมนะครับเนาะ
ค่ะ
ใครเด็กก็มาต่อเอานะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาสำหรับมื้อนี้พบปะพี่น้องแค่นี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ